ตัวเองไม่ได้ แล้วยังกลับไปเป็นคนเดิม เป็นคนขี้เกียจ เป็นคนอ่อนแอ เป็นคนเหลาะแหละ เป็นคนโลเล หรือเป็นคนที่เห็นแก่ตัว คิดว่ายังไงโยม ใครคิดว่ายังไง ก็คอมเมนต์มาก่อนเนาะ อ่า คอมเมนต์หรือยังโยม <laughs> จุดสำคัญที่ทำให้คนเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ หรือพูดอีกแง่หนึ่งคือเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองไม่ได้ คืออะไร อ่า จุดสำคัญอยู่ตรงนี้เลย การที่เราไม่ตระหนักรับรู้ว่าเราใช้ชีวิตมาจากมุมมอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีมุมมองว่าฉันเป็นคนแบบนี้ เช่นฉันเป็นคนขี้เกียจนะ ฉันเป็นคนความจำไม่ดีนะ ฉันเป็นคนที่ เอ่อ เรียกว่าไม่มุ่งมั่นนะ ฉันเป็นคนอะไรไม่ตรงไปตรงมานะ ฉันเป็นคนตื่นสายนะ อย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องเหล่านี้ที่เราพูดถึงหรือที่เราบอกว่าตัวเองเป็นแบบนั้นนะ มันมาจากอดีตบางอย่างในอดีตของเรา เหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตของเราทำให้เราเชื่อว่าเป็นแบบนั้น เช่นบางคนเรียนหนังสือไม่เก่ง อ่านหนังสือแล้วไม่ค่อยจำ ก็เลยบอกตัวเองว่าฉันเรียนไม่เก่งนะ ฉันอ่านหนังสือไม่จำนะ แล้วไม่อ่านหนังสือเลย หรือบางคนก็มีประสบการณ์ว่าขี้เกียจทำงาน ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนขี้เกียจ ฉันเป็นคนไม่เก่ง ฉันเป็นคนไม่ดีพอ หรือบางคนเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินได้นิดหน่อยก็ซื้อ ก็หมดไป ก็บอกฉันเป็นคนเก็บเงินไม่เก่ง แน่นอนมันเป็นเรื่องอดีต ดูเหมือนจริงมากเลยสำหรับบางคน มันมีหลักฐานว่าฉันเป็นคนแบบนั้นจริงๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยวางใช่ไหม เราปล่อยวางเรื่องราวในอดีตว่าทุกเรื่องที่เราว่ามา มันจบไปแล้ว ทุกเรื่องที่ผ่านไปในอดีตไม่ว่าอดีตเมื่อวานนี้ สัปดาห์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว หรือเป็นสิบปีที่แล้ว มันจบไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นมันจบไปแล้วก็คือให้มันจบไป เราก็มีประสบการณ์ว่าเราเป็นคนใหม่ได้ เรามีประสบการณ์ว่าเราทำแบบใหม่ได้ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้คือให้ปล่อยวางเรื่องราวอดีตของตัวเอง ว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นณตอนนี้หรอก และเราไม่มีทางเป็นแบบนั้นในอนาคต คือพูดง่ายๆคือเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้ แต่เป็นคนขยันได้ คนกล้าหาญได้ คนมุ่งมั่นได้ คนจริงจังได้ เป็นคนเรียนเก่งได้ เป็นคนประสบความสำเร็จได้ นะเมื่อเรามีมุมมองที่ต่างไปจากเดิมโดยการปล่อยวางเรื่องในอดีตของเรา แล้วก็ทำที่แตกต่าง ชะตาชีวิตของเราก็แตกต่างผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตก็ไม่เหมือนเดิม ในจุดสำคัญอยู่ตรงนี้คือ ปล่อยวางเรื่องราวในอดีตว่ามันจบไปแล้ว ปล่อยวางมุมมองว่าเราเป็นแบบนั้นตายตัวไม่มีทางเปลี่ยนแปลง แต่เริ่มตระหนักรับรู้ว่าฉันเปลี่ยนแปลงได้ ตั้งแต่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงมุมมองตัวเอง เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เปลี่ยนแปลง นิสัยคือถ้ามุมมองเราเปลี่ยนความคิดการทำเราเปลี่ยนใช่ไหมกลายพฤติกรรมเราเปลี่ยนนั่นเอง พอทำบ่อยๆกลายเป็นนิสัย นิสัยที่หยั่งรากฝังลึกก็กลายเป็นอุปนิสัย แล้วมันก็จะกำหนดชะตาชีวิตของเรา ผลลัพธ์ของแต่ละคนแตกต่างกันเพราะว่ามีมุมมองต่อชีวิต ของตัวเองแตกต่างกัน เจริญพร